โควิดวันนี้ เศร้าอีก ติดเชื้อเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ศพ พบผู้ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ศบค รายงานสถานการณ์เบื้องต้นโควิดวันนี้ ผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เศร้าอีก ติดเชื้อเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย เผย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า รายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวัน เบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย จำแนกเป็นติดเชื้อภายในเรือนจำ สามร้อยเก้าสิบสี่ ราย ผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ เก้า ราย ขอขอบคุณข่าวสดออนไลน์